ลองเช็คระดับน้ำตามริมฝั่งกันก่อนครับว่าจะตกได้หรือเปล่า น้ำไหลวน จะมีอุปสรรคใต้น้ำหรือเปล่าเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเยือนหมายลำน้ำแม่ยาวนะครับช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นครับ ก็ ครั้งที่ เราเคยมาครั้งก่อนนะครับช่วงคลิปที่แล้วที่เคยได้ปลานิลกัน ก็เป็นช่วงน้ำขึ้นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้น้ำก็ขึ้นมา เกือบเท่าระดับในครั้งก่อนๆยังไงก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับเราก็ตกกันตามริมชายฝั่งครับ เนื่องจากว่าน้ำข้างนอกก็ค่อนข้างจะไหลเร็วพอสมควรครับแล้วก็มีน้ำวนเป็นช่วงครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะตกข้างฝั่งตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ลองมาลุ้นกันดูครับว่าจะตกได้หรือเปล่า ก็คงใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมงครับ ลองลุ้นกันครับวันนี้ สภาพหมายวันนี้ครับน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ น้ำก็ค่อนข้างจะไหลไวครับแต่เราจะอาศัยตกกันริมฝั่งตรงนี้ครับ เป็นบริเวณที่มี เว้าชายตลิ่งเข้ามาครับ ลองมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตอกแต่ไม่ลง ปลาอะไรเนาะ ตอกเบาๆครับยังไม่ลง วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าเนาะ ตอกแต่ไม่ลง มีตอกมียก ตอกครับลงหรือเปล่า ไม่ลง จมหรือเปล่า ยังไม่จม น้ำไหลวนดึงทุ่นกลับมานิดนึง โดนแล้ว อ๋อปลาสร้อยครับนั่นนะ แต้มแรกเป็นปลาสร้อย โดนสร้อยครับปลาสร้อย น้ำไหลวน ต้องคอยดึงคันเบ็ดไปครับ เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่โดนน้ำไหลวนครับ มีเม็ดเข้ามาเหมือนกันครับแต่นานๆจะกินเหยื่อสักที ทุ่นเอาไม่อยู่ ทุ่นใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ สู้น้ำไหวหรือเปล่า ทุ่นใหญ่นิดนึงครับสู้น้ำไม่ไหว สู้น้ำไหวหรือเปล่า พอได้อยู่ตอกครับตอก จมไหม ปลากินหรือน้ำไหล มีเม็ดเข้ามา ดูค่อนข้างยากครับอาการทุ่น ต้องรอให้ไหลลงอย่างเดียว ดูไม่ออกเลย ตอกครับตอก จมหรือเปล่า โอ้น้ำก็พัดครับน้ำก็พัดปลาก็กินเหยื่อ จมหรือเปล่า ตอกลงแต่ยังไม่จม อยู่ตรงจุดลึกแล้ว ยังไม่จมยกขึ้นมานิดนึงครับ ตอกครับตอก จมไหม ยังไม่จม มีอาการตอกเฉยๆแต่ยังไม่จม จมเอาไม่ทัน โอ้โห เผลอ จมไหมจมไหม ตอกครับตอก ไม่ลง ตอกแต่ยังไม่ไหลลง จมหรือยัง จมหรือเปล่า ยังไม่ลง ตอกเบาๆ กดนิดนึงครับ ยังไม่ลง ลากแล้วลงไหม ยังไม่ลง ปลาอะไรเอ่ย มีเม็ดด้วยเอ้า ตอกตอกยกยก ปลาอะไรเอ่ย ไม่ยอมลง โดน ฟองแตกเลย ปลาไม่ค่อยเข้าเลย ตอกทีแต่ไม่จม นานๆตอกทีแต่ไม่จม ช่วงนี้ปลาเริ่มกินห่างตัวครับนะ ลืมเอา power bank มาด้วยพลังงานจะหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงไว้รอลุ้นผลงานกันครับ อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ต้องลุ้นกันครับ ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆแล้วตอนนี้ ยังได้ปลา 3-4 แต้มอยู่เลย น้ำก็ไหลวนครับช่วงนี้ลำบากนิดนึง อาการทุ่นก็ดูยากครับ ตอกครับตอก ลงหรือเปล่า กดครับกด อะไรเอ่ย ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนาะ น้ำขึ้นเยอะ จุดตกก็มีน้ำวน ตกค่อนข้างลำบากเลย ดูอาการทุ่นไม่ค่อยออกเลยครับ1 ชั่วโมงผ่านไปได้2 แต้ม ได้ปลาสร้อย2 แต้มอยู่เลย1 ชั่วโมงแล้ว มีเม็ดขึ้นแต่ไม่กินเหยื่อ ตอกครับตอก ปลาอะไรเอ่ย ตอกแต่ไม่จม ตอกครับตอก น้ำก็พัดทุ่นจนเอียงเลย มีเม็ดเข้ามา ไม่ยอมกินเหยื่อ โดนครับปลาสร้อยครับปลาสร้อย แต้มที่3ครับ ใส่ทอดเลย ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ปลาหมอ โดนปลาหมอครับปลาหมอ สายทอดครับ ไปไหนแล้วปลาหมอ ปลาสร้อยก็ไปไหนแล้ว จมหรือเปล่า ยกขึ้นครับ กดลงแต่ยังไม่จม จมแต่ไม่ติด น้ำไหลวนมาพอดีเลย เหยื่อหมดหรือยัง โอ้ตอกแรงเลย จมหรือเปล่า ปลาสร้อยครับปลาสร้อยใสสวยเลย จมหรือเปล่า จมแล้ว ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ใส่สวยเลย ปลาสร้อยหางแดง จมลงไปแต่ยังไม่หมด อีกนิดนึง ต่อครับต่อครับกด จมหรือเปล่า จมไหม ยังไม่จมกดลง อุปสรรคก็คือน้ำไหลวนครับทำให้มองทุ่นหรือเปล่า ยกขึ้นครับโอ้โห ลงไหม ไม่ลง ลงไปก็ตอกเลย ปลาสร้อยไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยครับปลาสร้อยครับมานะ ครับ เพื่อน FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้ปลาสร้อย ก็ปลาหมอครับ น้ำขึ้นเยอะครับแล้วก็ มีลักษณะเป็นน้ำวนครับใกล้ๆชายฝั่งทำให้เราตกลำบากครับ ก็พอได้ทำกับข้าวมื้อเย็นครับวันนี้ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับ ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับนะครับพอได้ทอดเป็นกับข้าวมื้อเย็นครับมาดูผลงานวันนี้กันครับนะ ก็ น้ำขึ้น เยอะครับ ปลาก็ไม่ค่อยเข้าครับ ก็พอได้แต้มครับ อันนี้ก็เป็นปลาสร้อยครับวันนี้ พอได้กับข้าวครับวันนี้ ประมาณ10 กว่าตัวครับ ใสสวยๆเลยครับ ใสทอดครับวันนี้ เก็บของกลับบ้านกันก่อนครับวันนี้2 ชั่วโมงกว่าๆ พอได้เพลินๆครับสำหรับ หมาย ลำน้ำแม่ยาว ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะมาก สังเกตจากชายตลิ่งครับน้ำจะถึงชายตลิ่งอยู่แล้ว